พระธรรมเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สมเด็จองค์ปฐมทรงตรัสสอนปกิณกธรรมไว้มีความสำคัญดังนี้ ทรงตรัสสอนเรื่องกรรมของแมว คนหรือแมวล้วนเป็นตัวกรรม กรรมเป็นเครื่องจำแนกสัตว์ ต้องชดใช้กรรมเมื่อกฎของกรรมตามมาให้ผล ร่างกายไม่ดีเป็นผลมาจากกฎของกรรม ละเมิดศีลสัตว์ทุกตัวมีอธิสมานกายเป็นคนอยู่แล้ว ให้ใช้แมวเป็นครูสอนจิต ช่วยทดสอบอารมณ์ของผู้เลี้ยง ไม่ให้ประมาทในกรรม ข้อหนึ่ง สุขภาพไม่ดีทำงานได้แค่ไหนให้พอใจแค่นั้น อย่าไปมีอารมณ์เกิดขึ้นกับความเสื่อมของร่างกาย ให้เห็นเป็นปกติธรรมเข้าไว้ ข้อสอง เรื่องกรรมของแมว ทรงให้ใช้พรหมวิหารสี่เป็นหลักปฏิบัติ ในทางสายกลาง เพื่อมิให้ขาดทุน อย่าเบียดเบียนเวลาพักผ่อนของตนเองให้มากจนเกินไป กรณีนี้ให้เห็นจิตเป็นจิต เห็นขันธ์ห้าไม่ใช่เรา ไม่ใช่แมว เป็นเพียงตัวกรรมที่เกิดมา แล้วต้องชดใช้กรรมที่ละเมิดศีลห้า ยังไม่มีทางที่จะหลีกเลี่ยงได้ หากจิตวางขันธ์ห้าได้เมื่อไหร่ จิตนั้นได้ชื่อว่าเป็นอารมณ์พระอรหันต์ ข้อสาม เพื่อนของผมท่านเลี้ยงแมวไว้หลายตัว บางตัวถูกหมากัดตาย บางตัวไปกัดแมวของผู้อื่นเขาตาย บางตัวกลับมาผอมโซ เพราะถูกขังโดยบังเอิญ ตามกฎของกรรมที่เคยขังใครเข้าไว้ในอดีต แมวชอบตามพระที่ท่านไขกุญแจห้องไปเอาของ ห้องนั้นห้องนี้ ท่านไม่เห็น เวลาท่านออกจากห้องก็ใส่กุญแจห้อง แมวเลยถูกขังโดยบังเอิญตามกฎของกรรม ซึ่งเที่ยงเสมอและให้ผลไม่ผิดตัวด้วย บางตัวถูกแมวที่อื่นกัดเอามีบาดแผลทั่วตัว สมเด็จองค์ปัจจุบันทรงตรัสว่าต้องดูตัวอย่างคือ สมัยตถาคตยังเสวยพระชาติเป็นหน่อเนื้อบรมโพธิสัตว์อยู่ ชาตินั้นเราเป็นดาบส พระเทวทัตเป็นพระมหากษัตริย์ได้ตัดแขนตัดขา และถามอยู่ตลอดเวลาว่า ตถาคตโกรธไหมตถาคตก็ตอบว่าไม่โกรธ ตัดไปตัดมาจนทนพิษบาดแผลไม่ไหวก็ตาย ทั้งๆ ทที่ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าขันธ์ห้านี้ไม่ใช่เรา เราไม่ใช่ขันธ์ห้า ขันธ์ห้าไม่มีในเรา เราไม่มีในขันธ์ห้า แต่มีขันติ มีสติอดทนข่มใจ เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร ดังนั้นถึงที่สุดร่างกายตายแล้วจิตก็โคจรไปจุติยังสวรรค์ชั้นดุสิตตามเดิม ข้อสี่การรักษาร่างกายให้ดีต้องรักษาจิตใจด้วย มิฉะนั้นจะขาดทุน ถ้ามุ่งเอาแต่รักษาจิตใจหรือรักษาร่างกายแต่เพียงอย่างเดียว เป็นการกระทำที่ไม่รู้รอบในกองสังขารตามความเป็นจริง ทั้งสองอย่างช่วยเกื้อหนุน สร้างความดีในการพิจารณาให้เกิดปัญญาเพื่อตัดกิเลสได้ ร่างกายไม่ดีให้รักษากำลังใจให้ดี จงอย่าห่วงใยขันธ์ห้าหรืองานที่ทำอยู่ภายนอกให้มากเกินไป จงรักษากำลังใจให้อยู่เป็นสุข ด้วยการยอมรับนับถือทุกอย่างตามความเป็นจริง ข้อห้า พระอรหันต์มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ที่ทำงานเท่ากับคนธรรมดา เพียงแต่จิตนั้นไม่ปรุงแต่งธรรม อันเมื่อขันธ์ห้านั้นได้ทำหน้าที่ตามปกติ ของมัน จิตพระอรหันต์นั้นรู้แต่ไม่วุ่นวาย มีอุเบกขารมณ์อันเป็นสังขารุเปกขาญาณเป็นปกติ ธรรมที่แสดงออกเป็นสัจธรรม แสดงกันด้วยชีวิตความเป็นจริง พระอัสสชิทำให้รู้ทำให้เห็นว่าเมื่อขันธ์ห้าใกล้จะตายทุกขเวทนาย่อมมีมากด้วยประการฉนี้ เมื่อตถาคตเข้าไปแสดงธรรมเรื่องขันธ์ห้าเพียงเท่านี้ จิตพระอรหันต์อันฝึกฝนไว้ดีแล้ว ก็ละจากขันธ์ห้าได้อย่างสมบูรณ์ ดังนั้นจิตจึงแน่วแน่ไปพระนิพพานได้ตามกำลังจิตที่บริสุทธิ์นั้น ข้อหก เพื่อนของผมท่านฉลาดไม่แน่ใจว่าแมวที่เลี้ยงไว้ถูกหมากัดตาย แล้วจิตของเขาจะไปไหนจึงถวายสังฆทานให้หนึ่งชุด โดยฝากไว้กับลุงพุทธที่สำนักพระยายม ก็เป็นจริงตามที่คาดไว้ จิตที่อาศัยร่างกายแมวตัวนั้นพอถูกหมารุมกัดตาย จิตก็ไปสู่สำนักพระยายม เป็นชายหนุ่ม ลุงพุทธท่านก็บอกว่า นี่ แม่เองก็ถวายสังฆทานฝากไว้กับข้า เอ็งโมทนาเสียสิ ชายหนุ่มนั้นก็โมทนามีผลทำให้ร่างกายเป็นเทวดาอยู่ชั้นดาวดึงส์ เรื่องสัตว์เดรัจฉานตายแล้ว อธิสมานกายนั้นเป็นคนนี้พบบ่อยๆ แม้แต่มด หนอนก็ตาม คือมีอธิสมานกายเป็นคนตั้งแต่ยังไม่ตาย ส่วนคนบางคนทำชั่วมาก เช่นปรามาสพระรัตนตรัย อธิสมานกายก็เป็นสัตว์นรกอยู่แล้วก่อนตาย ตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ที่ทรงตรัสไว้ว่า จิตดวงเดียวท่องเที่ยวไป จิตเป็นอมตะไม่เคยตาย ด้วยแรงกิเลสตัณหาอุปทานและอกุศลกรรม ถ้าทำดีก็ไปสู่สุคติ ถ้าทำชั่วก็ไปสู่ทุคติหรืออบายภูมิสี่ ข้อเจ็ด ใส่บาตรพระได้บุญ ตักบาตรพระได้บาป ของที่อยู่ในบาตรพระ ผู้ใดไปตักอาหารจากบาตรย่อมได้บาป เป็นบาปไม่ควรทำ ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเช่น วันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษาวันออกพรรษา วันวิสาขบูชา มาฆบูชาเป็นต้น ศาลของลุงพุทธปิดทำการ ญาติที่ฉลาดจะพากันทำบุญ ใส่บาตรพระตั้งแต่สี่องค์ขึ้นไป เป็นบุญใหญ่คือสังฆทาน แล้วเจาะจงอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติของตนที่กำลังรอพิจารณาอยู่ที่ศาล จะมีผลทำให้เขาได้รับบุญใหญ่จากสังฆทาน ทำให้โทษเบาบางลงได้ ไปสวรรค์เป็นส่วนใหญ่ บุคคลบางคนก่อนตาย มีอารมณ์ปฏิฆะ หรือโกรธรุนแรงมาก พวกนี้ไม่สามารถรับบุญจากผู้อื่นได้ นอกจากญาติใกล้ชิดตนเท่านั้น สิ่งเหล่านี้ควรรู้ไว้เพราะมีประโยชน์ ข้อแปด อย่าเอาอารมณ์ปรุงแต่งของตนเป็นหลักในการแก้ปัญหา เพราะเป็นอุปทานจากกิเลส ตัณหาและอกุศลกรรมของจิตตนเองสร้างขึ้น ทุกอย่างจะต้องใช้ปัญญา พิจารณาอย่าคิดว่าเป็นการฟุ้งซ่าน หากทบทวนตามพระธรรมคำสั่งสอนเป็นหลักใหญ่ เพราะพระธรรมเป็นของเที่ยง ไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่อารมณ์จิตของเรายังไม่เที่ยง ชอบเข้าข้างตนเองเอาเหตุผลของตนเป็นใหญ่ ข้อเก้า กรรมเป็นเครื่องจำแนกสัตว์ คนกับสัตว์ต่างเกิดมาตามกรรมที่ตนสร้างไว้ สัญชาตญาณคนกับสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมจึงเหมือนกัน คือลูกออกมาใหม่ๆยังช่วยตนเองไม่ได้ แม่ก็ต้องคอยช่วยเหลือเลี้ยงดู ให้นมลูก หาอาหารมาเลี้ยงลูก พอลูกโตพอช่วยตนได้ก็เลิกช่วย ให้รู้จักช่วยตนเอง แล้วที่สุดต่างก็แยกจากกันไปตามกรรม สัตว์บางชนิดไล่ลูกออกจากรัง บางชนิดแม่หนีลูกไปให้ลูกช่วยตนเอง บางชนิดไล่ส่งเลยก็มี บางชนิดอยู่กับแม่นานถ้าเป็นเพศเดียวกัน เราจะพบความจริงว่า จะเกิดเป็นคนเป็นสัตว์ประเภทใดก็ตาม ก็หนีความทุกข์จากสัจธรรมห้าประการไปไม่พ้น คือความแก่ความป่วยไข้ไม่สบาย ความตาย ระหว่างมีชีวิตอยู่ก็ต้องกระทบกระทั่งกับอารมณ์พอใจ พอใจบ้างไม่พอใจบ้าง มีความปรารถนาไม่สมหวังอยู่เป็นปกติธรรมดา สิ่งที่ควรพิจารณาเนืองๆก็คือสัจธรรมห้านี้ เพื่อให้เกิดนิพพิทาญาณ ไม่อยากจะเกิดมาพบกับความทุกข์เช่นนี้อีก มีรายละเอียดอยู่มากในเรื่องทุกเรื่อง จึงขอเขียนไว้สั้นๆเพียงแค่นี้ พระธรรมในเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สมเด็จองค์ปฐมทรงตรัสสอนปกิณกะธรรมไว้มีความสำคัญดังนี้ ทรงตรัสสอนเรื่องกรรมของแมวต่อ ทรงแนะนำให้ระวังอารมณ์จิตขณะเลี้ยงแมว คนเลี้ยงหากเลี้ยงไม่เป็นตายแล้วอาจเป็นแมวได้ ให้รักษากำลังใจให้ดีๆ เห็นทุกอย่างเป็นธรรมดาหมด กฎของกรรมนั้นเที่ยงเสมอ และเรื่องสรรพคุณของน้ำมันยางใช้รักษารังสีจากปรมาณูได้ ข้อหนึ่ง ให้มันเอาอริยสัจชำระอารมณ์ของจิต หากเหนื่อยมากร่างกายเครียด อารมณ์ไม่โปร่งใสจิตหนักไปด้วยความกังวล จิตที่ควรแก่การงาน คือมีความเบาใจ มีความผ่องใส ไม่กังวลเท่านั้น จึงจะเป็นการถูกต้องโดยธรรม ข้อสอง หลวงพ่อฤาษีท่านเตือนพวกได้มโนมยิทธิ แล้วคิดว่าตนจบกิจพระพุทธศาสนา ซึ่งความจริงไม่ใช่ มโนมยิทธิเป็นเพียงแค่ฌานโลกีเท่านั้น ต้องเอาสังโยชน์สิบเป็นเครื่องวัด และบารมีสิบต้องเป็นปรมัตถบารมีด้วย ท่านยกตัวอย่างบุคคลผู้หนึ่งซึ่งเป็นนายช่างโยธา มีหน้าที่สร้างถนน เพื่อเป็นตัวอย่างเป็นอุทาหรณ์สอนรุ่นหลัง มีความสำคัญโดยย่อว่า บุคคลผู้นี้ได้เงินของวัดเพื่อสร้างถนนบริเวณหน้าปราสาททองคำ ไปจนถึงวิหารแก้วร้อยเมตร แต่จิตไม่ซื่อขาดศีลข้อสองและข้อสี่ กินเงินวัดค่าสร้างถนนจากนั้นไม่นานเขาขับรถไปเที่ยวส่วนตัว รถคว่ำคอหักตายเพราะยางรถแตก กายตายจิตไปสู่อเวจีมหานรก กฎของกรรมนั้นเที่ยงเสมอ และให้ผลไม่ผิดตัวด้วย นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งในหลายๆคนที่ได้มโนมยิทธิแต่ไม่ยอมรักษาศีลห้าข้อให้บริสุทธิ์ ข้อสามเรื่องน้ำปลา ท่านแม่ศรีเมตตามาสอนว่าน้ำปลาทำกันอย่างไร เกิดขึ้นที่อีสานก่อนเพราะอีสานยากจนใช้ข้าวสารหมักกับเกลือแล้วผสมน้ำ ซึ่งเป็นการเกิดโดยบังเอิญ ต่อมาท่านว่าเมืองไทยมีแม่น้ำลำคลองหนองบึงบางจังหวัดอยู่ติดกับทะเล จึงมีการเพาะปลูกข้าวพืชผักผลไม้ได้ดี เพราะดินดีน้ำดีอากาศดีจนมีคำขวัญติดปากกันว่า ในน้ำมีปลาในนามีข้าวดีกว่าประเทศต่างๆอีกมากในโลก สมัยเชียงแสนก็มี น้ำปลาบริโภคกันแล้ว เพราะมีปลามาก ทั้งปลาน้ำจืด และปลาทะเล เมื่อมีปลามากจนเกินพอดี เหลือกินเหลือใช้ก็มีการหมักดองปลาโดยใช้เกลือใส่ เมื่อหมักทิ้งไว้จนลืมผลโดยบังเอิญคือน้ำปลาก็เกิดขึ้น ผมขอเขียนไว้สั้นๆแค่นี้ ชาวจีนใช้ถั่วเหลืองหมักกับน้ำเกลือก็มีผลทำให้เกิดซีอิ๊วขึ้น แล้วก็ดัดแปลงปรุงแต่งกลิ่นรสและวิธีทำจนมาถึงปัจจุบันนี้ น้ำปลาของไทยเราก็เช่นกัน เรื่องใครเขาเล่าให้ฟังอย่างไร ให้เอามาพิจารณาตามความเป็นจริง แล้วจะเห็นความจริงได้ด้วยปัญญา อย่าสนใจจริยาของผู้อื่นให้เห็นธรรมดาด้วยการพิจารณาเห็นตามความเป็นจริง เห็นแล้วก็พึงปล่อยวางเสีย ข้อห้ารักษากำลังใจให้ดีเข้าไว้ เห็นทุกอย่างเป็นของธรรมดา อย่าหวั่นไหวไปกับอะไรทั้งปวง ให้เห็นตามความเป็นจริงว่า โลกย่อมมีความไม่เที่ยง เป็นปกติธรรมดาอยู่อย่างนั้น จิตก็จักไม่ดิ้นรนไม่เดือดร้อนมีความเป็นสุข ข้อหกร่างกายทรุดโทรมลงก็จงรักษากำลังใจอย่าให้ทรุดตาม ให้เห็นอยู่เสมอว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในมันมันไม่มีในเรา ให้พยายามรักษาอารมณ์แบบนี้เข้าไว้ แบบโปร่งๆสบายๆ ไม่ใช่หนักหน่วงหรือหนักใจ จงเบาใจด้วยธรรมดาของขันธ์ห้า ทำให้ใจยอมรับให้ได้ แล้วความสุขของจิตจะเกิดขึ้นได้อย่างแท้จริง ข้อเจ็ด กรรมของแมวตอนที่สอง จิตยึดสิ่งใดก็ทุกข์เพราะสิ่งนั้น เพื่อนของผมท่านเลี้ยงแมวไว้หลายตัว ตัวแรกถูกหมากัดตาย ตัวที่สองหายไปหลายวัน พอกลับมาจิตก็เริ่มทุกข์กับแมวตัวนั้นต่อไป ท่านพระสุรจิตเคยเตือนว่า ไม่ควรเลี้ยงแมว เพราะต้องการให้มันฆ่าหนู เป็นการยินดีด้วย เมื่อเห็นผู้อื่นกระทำผิดศีล เพื่อนผมตอบว่าไม่ได้ยินดีกับการฆ่าหนูของแมว แต่เกรงอันตรายเกิดจากหนูเป็นเหตุ คือโรคฉี่หนู เชื้อโรคที่มีอยู่ในเยี่ยวหนู ซึ่งใครเป็นแล้วรักษาไม่ทัน หรือไม่รู้ก็ตายได้ แต่ความจริงแล้วคนกับสัตว์เมื่ออยู่ด้วยกัน ความผูกพันทางใจก็เกิดขึ้น ความใกล้ชิดสนิทสนมเป็นญาติอย่างยิ่ง เลยได้ญาติเป็นแมว ทรงตรัสว่าตัวจริงที่ซ่อนเร้นอยู่ในจิต คือความโง่ หรือหลงที่จิตไปยึดว่าขันธ์ห้าเป็นเรา เป็นของเรา เมื่อยังยึดขันธ์ห้าว่าเป็นเราเป็นของเรา ก็ไปยึดขันธ์ห้าของแมวว่าเป็นของเราตามเข้ามาอีก ทั้งทั้งที่รู้ว่าไม่ใช่ของเรา แต่ก็อดเผลอไม่ได้ จึงยากยิ่งในการวางอารมณ์ไม่ยึด หรือละปล่อยวางได้ยาก ให้พยายามใช้ปัญญา มองเห็นคนสัตว์และตัวกรรมเหมือนกัน มองเห็นเป็นเพียงแค่สภาวะธรรม หรือกรรมที่เป็นไตรลักษณ์อยู่เป็นปกติธรรมดา ตามอุปทานของจิตที่ยึดเอาไว้ ยึดสิ่งใดก็ไปตามสิ่งนั้นตามกฎของกรรมที่เที่ยงเสมอ และให้ผลไม่ผิดคนหรือผิดตัวด้วย ข้อแปด โลกนี้ไม่เที่ยง โลกนี้เป็นทุกข์ โลกนี้เป็นอนัตตา ให้ศึกษาโลกตามความเป็นจริง ทำจิตให้ยอมรับนับถือกฎของธรรมดา อะไรจะเกิดขึ้นก็ให้เห็นเป็นธรรมดาทั้งหมด ให้พยายามรักษาอารมณ์ใจให้มั่นคง ยอมรับนับถือกฎของธรรมดาเข้าไว้ อย่าไปเร่าร้อนกับโลก ข้อเก้า ให้พิจารณาตัวไม่เที่ยงเป็นกรรมฐาน ให้ทำใจยอมรับนับถือความเสื่อมของร่างกาย แต่พยายามทรงจิตใจอย่าให้เสื่อมไปด้วย และจงอย่าสนใจจริยาของผู้อื่น มองจุดนี้ให้ดี เพียรวางเสียซึ่งภาระภายนอก ให้ทำภาระภายในด้วยความเพียร รวมทั้งการทำงานของเขตพระพุทธศาสนาด้วย และจงอย่ากังวลใจกับภัยสงคราม จงเห็นเป็นเรื่องธรรมดา ข้อสิบ กฎของกรรมนั้นเที่ยงเสมอ และให้ผลไม่ผิดตัวด้วย เรื่องนี้เพื่อนของผมท่านเล่าให้ฟัง มีความโดยย่อว่า บุคคลบางคนดีแสนดีกับทุกๆคนโดยทั่วไป ยกเว้นกับคนบางคน พอพบกันก็เกิดอารมณ์ไม่พอใจขึ้นทันที ลับหลังก็เอาข้อไปนินทาว่าร้าย แต่แปลกคนที่รับฟังกลับไม่เชื่อ หาว่าไปใส่ร้ายป้ายสีเขา ความจริงเรื่องเหล่านี้ล้วนเป็นของธรรมดา เพราะเป็นโลกธรรมแปด ที่ทุกคนเกิดมาในโลกแล้ว จะต้องถูกโลกธรรมกระทบ ไม่มียกเว้น นัตถิโลเกอนินทิโต แต่บุคคลผู้ถูกนินทารายนี้ เมื่อถูกนินทาโดยบุคคลผู้นี้แล้ว กลับไม่มีใครเชื่อ ซ้ำยังมีคนเถียงแทน หรือคัดค้านไม่เห็นด้วย จัดเป็นกรณีพิเศษ หากเอาธรรมจุดนี้มาเป็นพระกรรมฐาน โดยต้องหยุดอารมณ์ของตนเองให้ได้ก่อน โดยการระงับนิวรณ์ ทำอคติสี่ให้หมดไปก่อนขณะนั้น ลำเอียงเพราะรักเพราะชังเพราะหลงและเพราะกลัว ซึ่งไม่ใช่ของง่ายที่จะทำได้ตามความปรารถนา เพราะคนยังมีอุปทาน จึงยังยึดถือว่ากายนี้เป็นของเรา เป็นของเรา เมื่อมีเราก็ต้องมีของเรา เพื่อนเราพวกเราญาติเราพรรคเรา ตามมาด้วยเป็นลูกโซ่ และแบ่งแยกตามอุปทาน เป็นพวกเขาเป็นธรรมดา พระท่านก็เมตตาตรัสสอน เจ้ายังละไม่ได้หรอก การพิจารณาอ่อนไป ให้พยายามใช้ปัญญาพิจารณาให้มาก ข้อสิบเอ็ด อย่าสนใจกับจริยาของผู้อื่น วางภาระของบุคคลอื่นทิ้งไป เสียจากใจให้มากที่สุด และจะเห็นจิต เห็นอารมณ์ได้โดยง่าย ข้อสิบสอง ให้รักษากำลังใจให้เข้มแข็งเข้าไว้ แม้ร่างกายจะไม่แข็งแรง ก็ให้เห็นกฎธรรมดาของเขา มันเป็นของมันอย่างนั้นเอง ไม่มีใครบังคับร่างกายได้ การแก้ไขทั้งหลายจะต้องแก้ไขที่ใจเป็นหลักสำคัญ ให้รู้จักถามตอบตนเองอย่างปรุงแต่งธรรม อย่าเอาอุปทานไปยึดว่าสิ่งไหนเลวสิ่งไหนดี ให้พยายามมองเห็นเป็นธรรมดาเข้าไว้ จิตจะได้เป็นสุข มีความก้าวหน้าในการปฏิบัติ ข้อสิบสามให้รักษากำลังใจเพื่อพระนิพพานอยู่เสมอ อย่าให้กรณีใดๆมาบั่นทอนกำลังใจเพื่อพระนิพพาน ข้อสิบสี่ เรื่องสรรพคุณของน้ำมันยางเพื่อนผมท่านเลี้ยงหมาไว้หลายตัว บางตัวเป็นขี้เรื้อนชนิดเปียก คือน้ำเหลืองไหลมากรักษาด้วยผงกำมะถันกับยาฉุน และน้ำมันมะพร้าวก็หายได้ดี แต่มีอยู่ตัวหนึ่งใช้ยาสูตรนี้ทาไม่หาย ก็ใช้ต้นเถาคันกับข่อย ต้มน้ำฝาดอาบให้ก็ระงับอาการของโรคไปได้ระยะหนึ่ง พระท่านแนะนำให้ใช้น้ำมันยางทาแล้วจะหาย ก็ลองทาดูแผลก็แห้งและหายไปในที่สุด และทรงแนะนำต่อไปว่าถ้าเกิดสงครามขึ้น มีการใช้ระเบิดที่มีกัมมันตภาพรังสีเกิดแผลเน่าเปื่อยขึ้นตามตัวเพราะแพ้รังสี ให้ใช้น้ำมันยางทาโดยต้องทาบ่อยๆครั้งจะหายได้